วันนี้นะคะเราจะมาฝึกโยคะกันในชุดท่าป้องกันโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการแล้วนะคะ ในชุดท่าเหล่านี้จะช่วยในการบำบัดโรคได้ ส่วนในกรณีของผู้ที่ฝึกใหม่หรือผู้ที่ไม่มีอาการของโรคดังกล่าวนะคะ แต่มีอาการปวดหลังก็สามารถฝึกได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราฝึกฝนเป็นประจำนะคะ ทุกๆวัน มันละประมาณ 5 นาที 10 นาทีเป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้ เดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมกันค่ะ เริ่มนะคะจากการนอนคว่ำค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยท่าสฟิงค์กันก่อนนะคะ ลดตัวลงนอนคว่ำนะคะ แยกเท้าออกความกว้างระดับสะโพกนะคะ มือทั้งสองข้างวางที่พื้นค่ะ สังเกตดูนะคะในท่าสฟิงซ์นะคะ หัวไหล่และตรงบริเวณข้อศอกนะคะ จะอยู่ในแนวเดียวกันจะตั้งฉากไปแนวเดียวกัน มือนะคะทั้ง 5 นิ้วกางออกกว้างๆค่ะ การที่กางมือกว้างจะช่วยในการกระจายน้ำหนักนะคะ และเราคว่ำหน้าลงค่ะ หายใจเข้านะคะ ค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะ แล้วมองไปข้างหน้าค่ะ ในขณะที่เรายืดลำตัวขึ้นนะคะ ให้เราเกร็งบริเวณก้นสักเล็กน้อยค่ะ เกร็งไว้นะคะ การเกร็งจะช่วยในการกระชับกล้ามเนื้อได้ด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่มีอาการของโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมนะคะ อาจจะรู้สึกเจ็บบริเวณหลังส่วนล่างนะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายมากขึ้น ให้ก้มหน้าลงพื้นค่ะ ให้ก้มหน้ามองไปที่พื้นนะคะ แต่สำหรับผู้ที่ไม่มีอาการดังกล่าวนะคะ ก็ให้มองหน้าตรงค่ะ ค้างไว้ประมาณ 3 รอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้านะคะ หายใจออกค่อยๆลดลงช้าๆค่ะ เดี๋ยวเราจะทำสฟิงซ์อีก1รอบนะคะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกขึ้น ยกลำตัวขึ้นค่ะ แล้วมองไปตรงๆค่ะ สังเกตดูจังหวะที่เรายกลำตัวขึ้นนะคะ เราจะใช้การเกร็งของบริเวณท้องนะคะ เพื่อให้ มีน้ำหนักเบาแทนที่เราจะใช้น้ำหนักลงทั้งที่แขนทั้งหมดนะคะ แล้วหายใจเข้าออกลึกๆค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆลดลงช้าๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำท่าที่2ต่อนะคะ คือท่าคอบราหรือท่างูค่ะ ให้วางมือในบริเวณเดียวกับช่วงหน้าอกนะคะ กางมือออกกว้างๆและตั้งศอกไว้ค่ะ หนีบข้อศอกเข้าหากันค่ะ สำหรับผู้ฝึกใหม่นะคะ ให้แยกเท้าออก ความกว้างระดับสะโพก แต่สำหรับผู้ที่ฝึกมานานแล้ว สามารถเอาเท้าชิดติดกันได้ แต่สำหรับผู้ที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมนะคะ ตูนแนะนำให้แยกเท้าออกดีกว่านะคะ เพราะถ้าเท้าชิดอาจจะมีอาการปวดหลังได้นะคะ แล้วคว่ำหน้าลงค่ะ หายใจเข้า ค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะ ยกลำตัวขึ้นแล้วงอศอกชิดลำตัวไว้ค่ะ มองหน้าตรงค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆค่ะ จะรู้สึกเกร็งบริเวณหลังส่วนล่างนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ หายใจเข้านะคะ หายใจออกค่อยๆแหงนหน้าขึ้นค่ะ แล้วค้างไว้3รอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆลดลง ช้าๆนะคะ ค่อยๆลดลงค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นในท่าคอบรากันอีก1ครั้งนะคะ หายใจเข้า ยกลำตัวขึ้นค่ะ ดูจังหวะที่ยกลำตัวนะคะ จะใช้การเกร็งจากช่วงหน้าท้องนะคะ และค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะ ถ้าสำหรับบางท่านที่มีอาการเจ็บหลังล่างมาก ก็สามารถผ่อนลงมาได้เล็กน้อยนะคะ แล้วมองหน้าตรงค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกแหงนหน้าขึ้น หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆลดลงช้าๆค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะมาต่อกันด้วยท่า upward facing dog นะคะ ก็จะคล้ายๆท่าคอบราแต่จะเป็นการเหยียดแขนตึงค่ะ หายใจเข้า ยกลำตัวขึ้นค่ะ ยกลำตัวขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เปิดสะบักไปด้านหลัง เราจะไม่ยกหัวไหล่ขึ้นมาแนบคอแบบนี้นะคะ เราจะผ่อนหัวไหล่ลงค่ะ แล้วเปิดสะบัก มองหน้าตรงก่อนค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆ ยาวๆ เป็นธรรมชาตินะคะ สัก3รอบลมหายใจค่ะ แล้วก็หายใจเข้านะคะ ให้เปิดสะบักอีก1รอบ แล้วแหงนหน้าขึ้นค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆลดลงช้าๆค่ะ เราจะทำในท่า upward facing dog อีกหนึ่งครั้งนะคะ หายใจเข้า ยกลำตัว ยกลำตัวขึ้นนะคะ เปิดสะบักและแหงนหน้าค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆลดลงช้าๆ จังหวะที่ลดลงนะคะ ให้ค่อยๆงอศอก และค่อยๆลดลงค่ะ ทั้ง3ท่าที่เราเล่นไปนะคะ จะเป็นท่าที่ช่วยยืดเหยียดกระดูกสันหลัง และในท่าต่อไปนะคะ คือท่าตั๊กแตนนะคะ จะเป็นท่าที่ช่วยให้หลังล่างแข็งแรงขึ้นค่ะ นอนคว่ำนะคะ เหยียดมือทั้งสองข้างไปด้านหน้าค่ะ แล้วหายใจเอาคางวางพื้นไว้ก่อนนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกขาซ้ายขึ้นค่ะ และยกมือขวาขึ้นค่ะ ค้างไว้ค่ะ หายใจออกลดลงค่ะ เปลี่ยนข้าง หายใจเข้า ยกขาขวาขึ้นค่ะ และยกแขนซ้ายตามมาค่ะ ค้างลมหายใจไว้ค่ะ เข้าออกลึกๆ ยาวๆ สัก3รอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ค่อยๆลดลงค่ะ เดี๋ยวเราจะยกแขนยกขาทั้งสองข้างพร้อมกันนะคะ หายใจเข้ายกขาขึ้นและยกแขนขึ้นค่ะ ค้างไว้ค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆลดลง เอามือมาวางบริเวณหน้าอกนะคะ และหายใจเข้า ตั้งเข่าขึ้น หายใจออกหมอบกราบในท่าชายโพสค่ะ ในท่าชายโพสนะคะ เราจะแยกเข่าทั้งสองข้างห่างจากกันเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้หลังได้ผ่อนคลายมากที่สุดค่ะ แล้วนั่งไปบนฝ่าเท้าค่ะ และอยู่กับลมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ หายใจเข้า ขึ้น นั่งบนส้นเท้า หายใจออกแหงนหน้า ลดลงค่ะ วันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับโยคะช่วยบำบัดโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมนะคะ ลองไปฝึกที่บ้านกันดูนะคะ แล้วจะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นค่ะ